หนังสือเสียงวันต่อวันกับพระเยซู เขียนโดยซาร่ายัง แปลโดยมานาวิวัฒน์วิระยะ วันต่อวันกับพระเยซู บทเฝ้าเดี่ยว 365 วัน สู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ในทุกๆวันพระเยซูทรงเรียกให้เราเข้ามาหาพระองค์ แต่เราได้ยินพระองค์หรือไม่ บทเฝ้าเดี่ยว 365 วันที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ของซาร่ายัง เมื่อเธอเลือกที่จะนั่งลงเงียบๆกับพระเจ้าพร้อมปากกาและกระดาษในมือ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่พระเยซูตรัสกับเราในทุกๆวัน หากเพียงแต่เราจะฟังและพร้อมเดินไปกับพระองค์ วันต่อวัน 20 กุมภาพันธ์ จงเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตโดยให้เราเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง เราอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ของเจ้า และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณของเจ้า ในที่ลึกนี่เองที่สันติสุขของเราจะครอบครองอยู่เสมอ เจ้าไม่อาจพบสันติสุขที่คงทนถาวรได้ในโลกรอบตัวเจ้าหรือในความสัมพันธ์ของมนุษย์ โลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและกำลังมุ่งไปสู่ความเสื่อมสลายในที่สุด แต่ภายในจิตใจของเจ้ายังมีเหมืองทองแห่งสันติสุขซึ่งรอคอยวันที่เจ้าจะขุดเจอ จงใช้เวลาขุดให้ลึกลงไปในความมั่งคั่งแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราอยากให้ชีวิตของเจ้าได้รับการเติมเต็มด้วยความรักนิรันดร์ที่เราจัดเตรียมไว้ให้แก่เจ้าและอยู่ในเจ้าแล้ว เราคือพระคริสต์ ผู้สถิตอยู่ในเจ้า อันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรี จากพระคัมภีร์โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 15 และ บทที่ 1 ข้อที่ 27 เรามารับฟังข้อพระคำสำหรับวันที่ 20 กุมภาพันธ์กันนะคะ ในหนังสือพระคัมภีร์โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ว่า และจงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองจิตใจของท่าน พระเจ้าทรงเรียกท่านไว้ให้เป็นกายเดียวด้วย เพื่อสันติสุขนั้น และท่านจงมีใจกตัญญู จากหนังสือพระคัมภีร์โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 27 ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้น รู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่ง แห่งข้อรำลึกนี้ คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปเสียงในวันนี้นะคะ หวังว่าถ้อยพระคำของพระเจ้าในวันนี้จะแตะจิตใจพี่น้องทุกท่าน และสันติสุขจะเกิดแก่พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันใหม่กับคลิปเสียงวันต่อวันกับพระเยซูในวันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ